กลับเข้าสู่ The Bucket List ครับ ตอนนี้นะครับได้เวลาที่ผมรอคอยมานานแสนนานแล้วครับกับการเล่นสกีครั้งแรกในชีวิตครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเช่าอุปกรณ์กันก่อนครับ เรามาที่การเล่นสกีนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาที่ร้านเช่าอุปกรณ์ก่อนนะครับ แต่ถ้าใครมีเองก็ไปได้เลยนะครับ ข้าม stage นี้ไปได้เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราต้องมาวัดเท้าก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่รองเท้าสกีก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงครับ วิธีการเลือกรองเท้านะครับก็คือต้องให้นิ้วโป้งเนี่ยชิดตรงนี้พอดีนะครับ อย่าให้มันหลวมหรือว่าอะไรเงี้ยครับหรือถ้ามันคับจนเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ต้องให้ชิดแบบนี้ครับ ชิดนิ้วโป้งเนี่ยแตะรองเท้าพอดีนี่ครับจะโอเค ถ้านั่งเนี่ยเราจะไม่รู้ครับ ต้องลองยืนนะครับ โอเค ยืนแล้วถ้ามันแตะเนี่ยมันแสดงว่ามันโอเคนะฮะ ต้องอยู่ประมาณนี้ฮะ จะมีการ adjust นะครับไอสกีให้มันเข้ากับขารองเท้าเรานะครับ เวลาใส่มันได้ใส่ได้ อ่ะตอนนี้นะครับเราวัดตัววัดรองเท้าแล้วเรียบร้อยได้สกีแล้วเรียบร้อยนะตอนนี้เรากำลังมาใส่เครื่องป้องกันกันนะครับ เนี่ยเราเริ่มใส่หมวกกันแล้ว ตอนนี้ก็ใส่เครื่องป้องกันนะครับ ถ้ามัน ไม่แน่นนะครับหมุนข้างหลังครับ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลย Yeah.
Where you from? Thailand?
Thailand.
Yeah, hello.
Yeah, hello.
So, just have a bit of fun, huh? What did you do this morning?
เขาให้เอาโพลคือถ้าอยากให้ลูกหลานลำบากนะครับ ไม่ต้องให้เขาไปแบกปูนครับ ให้มาสกีก็ได้นะครับ หนักเหมือนกันคุณผู้ชมตอนแรกเขาคิดผมคิดว่าเบาๆหนักนะ ตอนนี้จะเป็นสกีครั้งแรกของผมนะครับ และนี่คือ The Bucket List ของเราครับ วิธีเล่นสกีที่ถูกต้องนะครับ เราต้องมองก่อนนะครับว่า direction ที่เราจะไปเนี่ยมันคือตรงไหนนะครับ แล้วก็เราเอาตัวไปตรงนั้นที่ได้นะครับ บางที่เนี่ยเราอยากไปตรงนู้นแต่ตัวเราไปอีกทางอันนี้ผิดนะครับ ก็คือเราต้อง balance สกีให้ดีๆนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะครับ ยากเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ จบไปแล้วนะครับกับประสบการณ์สกีครั้งแรกของผมนะครับ หัวควัดหัวเหวี่ยง <laughs> น่าดูเลยครับมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้ยากนะฮะแต่สำหรับผมก็คือมันทำไม่ได้สักทีมันก็หงุดหงิดบางทีมันก็อาจจะทำไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้แค่ครั้งแรกนะครับ ผมสัญญาว่าจะต้องทำแบบนั้นให้ได้แน่ๆนะครับ ใครมาที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ถ้าหน้าหนาวเนี่ยอยากให้ลองสกี experience นะครับ ต้องเก็บไว้ใน bucket list เลยนะครับ นี่
So, don't forget to put the skiing experience on your bucket list, yeah? Tell all your friends, yeah? Because as you see, I really like teaching people from my part of the world because I'm from Asia too, yeah? So I love Switzerland because I come from Asia. Okay, cheers. See ya.